แล้วเขากำลังทำอะไรกันอยู่
นั่นสิเห็นอยู่สองวันลายนั่นด้วย
อะไรเหรอพี่
แต่ผ้าผืนนั้นน่ะเป็นผ้าที่พี่ชายแต่ซับเลือดพ่อไว้นะสิ พี่ดาลินพี่ดาลินพี่ดาลิน
แย่แล้วครับแย่แล้ว
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นหรอเห็นพี่ชายกำลังทำพิธี แบบ ทำลายเวทมนต์ของพ่ออยู่อ่ะ
คือพี่เนี่ยนะครับเขาหมายความว่าพี่ชัดวายุและลอยกำลังทำพิธีทำลายเวทมนต์ของอาพาธอยู่ครับ
จงหยุด จงหยุด ดารินดาริน ดาริน ดาริน เป็นอะไรนะเจ้าฟื้นสิเจ้าฟื้นสิดาริน ไม่ดาริน ไม่
พี่ดาลิ
เจ้าฟื้นสิดาริน
น ดาลินดาลินดาลินอย่าแบบพี่ดาลิน
ดาริน
พี่ดาลินพี่ดาลินอย่าเป็นอะไรนะครับพี่ดาลิน
อย่าเป็นอะไรดาริน
ข้าลาก่อน
ไม่นะดาริน
พี่ดาลิน
ดาริน
ดาลินดาลิน
ดาริน ดาริน ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ
อย่าเพิ่งพูดนะครับ
เฮ้ย เจ้าทำอะไรลงไปรู้ไหม รู้ไหมว่าพวกเจ้าทำอะไรลงไป ทำให้ดารินต้องตาย ไม่มีวันให้อภัยพวกเจ้า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของข้าที่จะต้องจัดการลงโทษคนที่ทำความผิดไม่ใช่เจ้า
แต่
เรื่องนี้เจ้าเองก็มีส่วนเหมือนกัน ถ้าเพียงแต่เจ้าไม่เหลิงไปกับอำนาจที่เจ้าได้มา บางทีเรื่องอาจจะไม่จบลงเช่นนี้ก็ได้
ไม่เข้าใจอ่ะ ถ้าไม่มีวันเข้าใจอ่ะ ท่านเป็นคนสูญเสียดิ ลีก ข้าจะแก้แค้นให้กับดาริน ข้าจะไม่ยอมให้เรื่องนี้จบแต่เพียงเท่านี้หรอก พวกเจ้าจำคำข้าไว้นะ ในเมื่อโลกนี้มันเต็มไปด้วยคนไม่จริงใจ ข้าก็จะไม่ขออยู่โลกเดียวกับพวกเจ้าอีก
เฮ้ย เอาไงดีเนี่ย เราก็ตามไปนะสิเฮ้ยอาพาธ อาพาธ อาพาธ เฮ้ย อาพาธ อาพาธ อาพาธ